ศึกษาดี มีวินัยใฝ่กีฬา พัฒนาชุมชน โรงเรียนโชคชัยวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 บ้านต่อเขต ตำบลโชคชัย อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร มีเนื้อที่ทั้งหมด 27 ไร่ 1 งาน 70 ตารางวา ซึ่งในปัจจุบันได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 126 คน เป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 74 คน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 52 คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 19 คน บริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการธวัชชัย อยู่ภู ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สีประจำโรงเรียน สีเหลือง แดง ซึ่งในปีการศึกษา 2562 ที่ผ่านมา โรงเรียนโชคชัยวิทยาได้ทดลองใช้รูปแบบการบริหารงาน Small Model ซึ่งมีผลปฏิบัติงานด้านต่างๆ ดังนี้ 1. ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนโชคชัยวิทยาได้มีการจัดระบบการประกันคุณภาพ และได้นำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ เพื่อสร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม 2. ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ โดยโรงเรียนโชคชัยวิทยาได้มีการพัฒนาหลักสูตร การบริหารจัดการเรียนรู้ การจัดระบบและการนิเทศการจัดการเรียนรู้ เพื่อสะท้อนผลการเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และนอกจากนี้ยังมีการจัดระบบการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยในปีการศึกษา 2563 นี้ โรงเรียนโชคชัยวิทยา เป็นสถานศึกษาเครือข่ายด้านการพัฒนาแนวทาง หรือรูปแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ ONET ภายใต้โครงการ TFE หรือ Team for Education สำนักงานศึกษาธิการภาคที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2563 โดยสร้างนวัตกรรม การยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ ONET โรงเรียนโชคชัยวิทยา โดยการใช้ STEP Model 3. ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา โดยโรงเรียนโชคชัยวิทยาได้มีการบริหารจัดการด้านงบประมาณ การเงินและทรัพย์สิน เพื่อพัฒนาทรัพยากรบุคคล นอกจากนี้ยังมีการบริหารจัดการด้านอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม บรรยากาศ ที่เอื้อต่อการบริหารจัดการเรียนรู้ และยังมีการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สอดส่องดูแล มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% และปลูกฝังการสร้างภูมิคุ้มกันให้ห่างไกลจากยาเสพติดด้วยการเล่นกีฬา 4. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้มีการวางแผนพัฒนาตนเอง ทั้งความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะบุคคลสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่นทั้งด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยสนับสนุนให้บุคลากรทุกคนเข้าพัฒนาตนเอง ทั้งจากหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่นที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อสถานศึกษาและประโยชน์ต่อบุคคลโดยไม่ปิดกั้น และทั้งหมดทั้งมวลที่ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครองได้ร่วมกันพัฒนานักเรียนอย่างเข้าใจ เข้าถึง จึงทำให้นักเรียนเกิดการพัฒนาทั้งด้านความรู้ คุณธรรม จริยธรรม เป็นคนดี มีจิตอาสา พร้อมพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไปอย่างยั่งยืน